สวัสดีครับผมช้างครับบริษัทช้างแทรกเตอร์นะครับ วันนี้พามาดูรถขุด U35 รุ่น 6 ปี 2562 ครับคันนี้เป็นรถเกรดสวยครับลูกค้าทุกคนนะครับเป็นขนาด 3.5 ตันนะครับ สีเดิมทั้งคันเลยนะครับไม่มีการเก็บสีใดๆเลยนะครับพร้อมเปลี่ยนโซ่ให้ใหม่นะครับโซ่เราเริ่มใหม่นะครับโซ่ 20,000 กว่าบาทนะครับเกือบ 30,000 นะครับลูกค้านะครับชุดช่วงล่างใหม่นะครับ พร้อมกับ บริการจะส่งนะครับฟรีนะครับพี่ๆทุกคนนะครับคันนี้รถปี 62 นะครับรุ่นใหม่นะครับโฉม เกือบๆจะปัจจุบันนะครับปัจจุบันเป็น U36 นะครับตัวนี้ U35 นะครับพี่ๆโฉมเดียวกันเลยนะครับ ก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยผมพาดูกันเลยนะครับว่าสภาพเป็นยังไงนะครับคันนี้นะครับ จะเป็นตัว U35 นะครับความกว้างรถจะเป็น1.75 เมตรนะครับถ้าเป็น3ตันจะ1.55 เมตรจะกว้างกว่าปกติ20 เซนนะครับ แล้วก็เป็นรถตัว U นะครับตัว U ก็คือเป็นตัว เวลาเราหมุนนะครับมันจะไม่เลยแท็กนะครับจะอยู่ในวงล้อของ โซ่นะครับก็คือเราจะไม่มีอะไรยื่นออกมาเลยนะครับคันนี้เป็นรถสีเดิมนะครับพี่ๆทุกคนนะครับชั่วโมงการทำงานก็น้อยนะครับนี่ครับรายละเอียดต่างๆเดิมดีหมดเลยนะครับ นี่ครับผมเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับเช็คซีลกระบอกเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับเติมน้ำมันจะเดินนะครับพร้อมบริการจะส่งให้ฟรีนะครับ คันนี้รถสวยนะครับพี่ๆทุกคนนะครับ ส่วนเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับตัว K91 นะครับตัวเนินเดียวกันนะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะทำงานนิ่มขับนุ่มนะครับขับนุ่มนะครับทำงานนิ่มนะครับพี่ๆทุกคนนะครับ ก็รายละเอียดต่างๆก็อย่างที่พี่ๆบอกนะครับก็ใช้ได้นะครับเดี๋ยวพาดูเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์ไม่มีรอยถอดรื้อเลยนะครับนี่ครับเครื่องยนต์เดิมๆเลยครับ สภาพดีนะครับพี่ๆทุกคนนะครับคันนี้ปี 62 นะครับรถอายุแค่5 ปีนะครับพี่ๆรถก็ คันนี้เป็นรถออกศูนย์ป้ายแดงนะครับนี่ก็คือจะเป็นรถศูนย์นะครับไม่ใช่รถญี่ปุ่นนะครับคันนี้เป็นรถศูนย์นะครับสามารถซ่อมศูนย์เช็คศูนย์เบิกอะไรศูนย์ได้นะครับอะไหล่มีครบทุกชิ้นนะครับ พร้อมบริการจัดส่งนะครับอะไหล่ครบวงจรนะครับสำหรับคูโบต้านะครับ U35 นะครับ-6นะครับพี่ๆนะครับ แบตเตอรี่อยู่ด้านขวานะครับถังไฮดรอลิกอยู่ด้านนี้นะครับนี่ครับก็สายลงสายรัดอะไรเดิมนะครับ รถก็ค่อนข้างสวยนะครับพี่ๆทุกคนนะครับคันนี้ใช้ได้เลยนะครับรถผมเอาไปทำงานดูแล้วนะครับ ประมาณ 4-5 ชั่วโมงก็ความลงความร้อนปกติหมดเลยนะครับ เช็คเรียบร้อยดูสายไฮดรอลิกครับเดิมแท้โรงงานทั้งคันนะครับพี่ๆนะครับ สายไฮดรอลิกเดิมแท้โรงงานทั้งคันเลยนะครับนี่ครับพาดูทรงรถนะสภาพเป็นยังไงเดี๋ยวพาดูโซ่ทรงองเอวกันนะครับ นี่ครับสภาพนะครับห่างหายกันไม่นานนะครับช่วงนี้ทยอยเอารถเข้าอยู่นะครับหลังจากไปเช็ครถมาหลายวันนะครับ นี่ ปุ้งกี่เป็นขนาด50 เซนนะครับ9ตัก1คิวนะครับพร้อมระบบลาย piping เจาะให้นะครับมีตัวปิดเปิดกันน้ำมันรั่วนะครับเวลาเราใช้เราก็เสียบสายตรงนี้ได้เลยนะครับ2 เส้น แล้วก็เหยียบ ตัวเปิดระบบได้เลยนะครับคันนี้นะครับ U35-6 นี้คันทำงานเขาจะขับนุ่มนะครับ นุ่มแรงมากครับ นุ่มและเร็วนะครับ เดี๋ยวผมการทำงานผมจะ ลงให้ดูนะครับ หลังคลิปนะครับ U36 นี่ไม่ต้องห่วงครับ รถมันจะแพงกว่ารุ่นธรรมดาประมาณ 5-6 หมื่นนะครับพี่ๆนะครับ แต่พอมาเป็นมือสองปุ๊บแม่งราคาเท่ากันเลยนะครับ อยู่ที่ลูกพี่ชอบ อยู่ที่ลูกค้าชอบนะครับ พี่ๆคนไหนสนใจก็ลองเข้ามาดูได้นะครับคันนี้นะครับ หรือทักไลน์นะครับ ID ไลน์ผมเบอร์โทรด้านล่างนะครับ พี่ๆนะครับ การทำงานก็จะเป็น ไม่มีอะไรครับ มีหน้าจอนะครับ นี่สตาร์ทที่เดียวติดนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ มอเตอร์คันเร่งอะไรก็ติดครบหมดนะครับ นี่ครับ รถจะไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าเราใช้ safety อยู่นะครับ สับ safety ลงปึ้งรถถึงจะทำงานนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือรถไม่สามารถทำงานนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใน safety นะครับพี่ๆนะครับ ก็ลองดูนะครับพี่ๆสำหรับ U36 นะครับ มีช่องเก็บของนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ช่องเก็บที่อาจจะระบีอยู่ตั้งด้านล่างเบาะนะครับ สามารถเปิดดูได้หมดนะครับ ก็ทรงสวยนะครับ ทรงสวยนะครับ นี่ฝากระโปรงเวลาเปิดก็เปิดออกทางด้านข้างนะครับ เวลาปิดเราก็ง้างนิดนึงครับแล้วก็ใช้แรงหน่อยนะครับ นี่ครับมันก็จะล็อกเลยนะครับ U36 เดี๋ยวพาดูทรงรถกันนะครับ ชัดๆเลยนะครับว่ารถทรงเป็นยังไงนะครับ นำเสนอนะครับ U36 Kubota คันนี้ครับนำเสนอราคาเบาๆครับ ราคาเบาๆ ถูกกว่าป้ายแดงค่อนข้างเยอะอยู่ครับ เกินครึ่งนะครับพี่ๆ นะครับ U36 นะครับเหมาะสำหรับลูกค้าใช้รับจ้างงานสวนงานไร่ทุกอย่างครับ งานหนักๆเขาจัดให้ได้หมดครับ U36 นะครับ ตัวนี้รถปี 62 นะครับ ค่อนข้างกริปเลยนะครับ นี่ครับ สีเสือเดิมหมดเลยครับ ลายจงลายเจาะอะไรก็อย่างสภาพดีครับ สายลายเจาะเดิมทั้งคัน รถสภาพดีครับ ใช้งานเบานะครับ ใช้งานเบา นะครับ ใช้งานเบามากครับ อดีตใช้งานเบามาครับเราก็เปลี่ยนโซ่ให้ใหม่ได้โซ่ข้างล่างก็คุ้มนะครับ โซ่นี้ก็ถ้าเปลี่ยนเองก็ต้องมีเกือบเกือบ 30,000นะครับพี่ๆนะครับ โซ่เนี่ยเกือบเกือบ 30,000นะครับ ก็เราแถมให้ฟรีนะครับ ของใหม่นะครับ ไม่ได้บวกในราคารถครับ ขายราคาปกติ แต่ว่ามันเป็นหน้าที่ของผมครับ เพราะว่าโซ่มาไม่สวยนะครับเลย เปลี่ยนใหม่ไปเลยนะครับคันนี้ครับนี่เฟรมสวยนะเฟรมสวยกิ๊กเลยครับ เฟรมสวยๆให้กล้าให้ดูทุกจุดเลยนะครับพี่ๆนะครับ อยากดูตรงไหนทักไลน์มาครับเดี๋ยวผมจะส่งให้ดูนะครับคันนี้ก็รายละเอียดค่อนข้างสวยเลยนะครับ U36 U35-6 Kubota นะครับยังไงฝากติดตามร้านด้วยนะครับเดี๋ยววิดีโอการทำงานเดี๋ยวผมขับให้ดูนะครับ กันยาวๆนะครับว่าคันนี้เร็วแรง ถ้าสนใจที่แบบว่ารถที่มันนุ่มเร็วแรงนะครับต้องเป็นคันนี้ครับคันนี้ขับนุ่มเร็วแรงนะครับ Kubota U36 เนี่ยคือนุ่มจริง นะครับถ้าเทียบกับรุ่นอื่นผมว่านุ่มสุดอะ จริงๆครับไม่ได้อวยครับ แต่ว่ามันนุ่มจริงๆครับ control มันเบาครับนุ่มนะครับแล้วแรงนะครับ ตัวดงตัวเดิมมันใช้ตัวเดียวกับตัวรุ่นอื่นนะครับ เครื่องตัวยนต์ตัวเดียวกันนะครับ มันก็ต่างกันที่หน้าตาครับ แล้วก็ความใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็น U35 เต็มนะครับ ยังไงก็ลองเข้ามาดูนะครับเดี๋ยวผมขับรีวิวให้ดูนะครับ